นะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาบอกสเปคคอมของตัวเองนะครับผมว่าเป็นคอมของผมเองนะอันนี้ไม่ได้โกหกนะ ถ้าอยากรู้ว่าผมโกหกไหมโกหก มาดูเลย วิธีดูสเปคคอมผมนะเข้าไปที่ This PC นะครับแล้วก็เข้าไปที่ Control Panel ตรงนี้ แล้วก็เข้าไปที่ระบบความปลอดภัยนะครับ ก็นี่ฮะ นี่ CPU ของผมนะครับผม Core i5 นะครับ 7500 นะฮะแล้วก็ 3.40 เฮิรตซ์นะครับ แรม8จิกนะครับ ระบบปฏิบัติการ 64 บิตนะครับ การ์ดจอ อันนี้ผมรู้อยู่แล้วนะครับ เป็น RTX 1060 Ti นะครับผม เอ้ย ไม่ใช่ RTX ไม่ใช่ RTX GTX นะฮะ 1060 Ti นะครับผม แล้วก็Windows 10 เป็น Windows 10 ของ Pro นะครับ ก็ไม่รู้ว่าแรงไหม แต่ก็แรง ไม่แรง ไม่แรง แรง ไม่แรง โอเค แค่นี้แหละครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีขอตัวลาไปก่อน ไม่สวัสดี หวัดไม่ดีหรือไม่สบาย ไปละ จุ๊บจุ๊บ